โหวันนี้ขอกันเข้ามาเยอะสำหรับใครชินนะครับนะโอ้โหใครชินวินนั่นเองนะครับอ่ะเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งจากค่าย PG ที่เรียกว่าสนุกแล้วก็น่าสนใจมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจพี่สเต็ปด้วยนะครับนะฮะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับนะฮะโอ้โหมา วันนี้ทุน 99 ครับนะฮะทุน 99 ครับ ทุน 99 เอาไปดิ มาถึงซื้อก่อนเลยดิครับนะฮะ เอาดิ โอ้โห มาถึงซื้อก่อนเลย มาถึงซื้อก่อนเลยครับ มา ไม่พูดล่ำทำเพลงครับมาถึง คือใครชินเนี่ย มันชอบตรงเราเล่นพนันต่อนะครับถ้าเกิด มันได้มันก็จะคูณ8คูณ10คูณ12คูณอะไรอย่างเงี้ยครับนะแต่ถ้าเกิดสีดำมันเข้ามันไม่เข้าเนี่ยครับนะฮะ เราก็จะยายเอ้ยโอ้โหเรียบร้อย ไม่ได้ไปต่อโอ้โหใจร้ายชิบหาย ไป ใจร้ายมากอะนะครับ ใจร้ายเกิน มา ไปดิ ไปดิ ไปดิเอาโอ้โหเอา ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่เรื่อยๆครับนะฮะ เรื่อยๆครับ เอาซิ เอาซิเอาซิ มาดิ โอ้โห โอ้โห ไป มา เอาเจมาเอาวายอย่างเงี้ยเอามังกร มังกรมาขอมังกรเถอะขอมังกร โอ้โห เอาสวยจัด สวยจัดเอา มา ไป เราใส่สายนี้อยู่แล้วฮะ สายลุยสายลุยไม่คุยเยอะครับนะฮะ คือชอบตัวแบบ ชอบเล่นแบบ ชอบเล่นตัวคูณมันอะถ้าเกิดมันตัวคูณแล้วมันแบบ ถ้ามันเข้าตัวคูณแบบ ไป อย่าเลยเว้ยอย่าโอ้โหโอ้โหใจร้ายชิบหาย ใจร้ายว่ะ ใจร้ายเกินอ่ะ ใจร้ายมากครับนะฮะ ซื้อสองตาแบบไม่ให้สองตาเลยครับนะฮะ เอา มา เอา เอาว่ะ เอาว่ะ มากดแถวล่างมาดิตัวคูณ ตัวคูณโอ้โห เอ้ยโอ้โหอีกนิดเดียวอ่ะ โอ้อีกนิดเดียวเองอ่ะเอา ไม่ให้ตรงนั้นมาให้ตรงนี้ว่ะ เอา โอ้โห free game free game ไม่ให้ครับนะฮะ free game ไม่ให้ครับ มาแจกตรงนี้ครับเอาสวยงามดิ สวยงามดิ สวยงามดีแบบนี้ครับนะฮะอาโค้ชรับตัวเล็กตัวแรกครับเลข3ครับเลข3เพิ่ม bet เลยอย่างเงี้ย มาดิ เพิ่ม bet เลย bet 80ดีครับนะฮะ เพิ่ม bet เลยครับมาดิ สายลุยครับนะ สายลุย เอาสายลุยครับ bet 80ครับเอา มา โอ้ย เอาเรื่องอยู่ว่ะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน มาดิ มาดิ เอา ใครชิน ใครชินวินครับ ใครชินวิน มาใครชินครับ คือชอบเล่นเหมือนกันนะฮะเกมนี้ มา ประทัดมาไหม มาวายแถวนี้ วายแถวนี้ มา มาเข้าให้ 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 โอ้โห เอาว่ะ เอาว่ะ มา เป็ด400สู้เลยครับเป็ด400สู้ดิครับจังหวะนี้ ฮีสเต็ปสปินสล็อตย้อนหนังปั่นนะครับมา เอาว่ะ เอาว่ะ แม่ มาดิครับ มาดิครับ โอ้โห ยังมีโอกาสว่ะน้อง ยังมีโอกาสมา เข้ามา เอาเข้ามา มา เอาไงอยู่วะ ไปลุ้นตัวคูณต่อดีปะวะ นี่มันเบ็ด400ไม่ลุ้นหรอกเอามาโดนหลายรอบแล้วไง โดนหลายรอบแล้ว คูณ8ไปแหละ มา คูณ8ไปคูณ8ไป โอ้โหฟรีเกมหรือฟรีเกลือครับเนี่ย มา โอ้ย ฟรีเกมหรือฟรีเกลือ เออ มา เอาหน่อย เอาหน่อย เออ มาดิครับ มาดิ มาดิ เอาดิ เออ มา เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งหมุนเหลืออีกหนึ่งหมุนเหลืออีกหนึ่งหมุน เหลืออีกหนึ่งหมุน มาคนรับตัวเลขตัวหมายเลข25นะครับน้องครับนะ เลข25เออ เอา มาดิครับ bet 400 bet 400ฮะแตกเรื่อยๆครับโอ้โหเอาเรื่องครับนะฮะ ใครชินครับเอาวายสองแถวงี้ วายสองแถวงี้โอ้โห เอาสุดจัดดีครับนะ สุดจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดเราเอาไปบอกว่าสุดจัดน้อง โอ้โห มาเออ ไป มา โอ้โหเอาอ่ะเอาอ่ะ เอาอ่ะเอาอ่ะเอาอ่ะเออ เออ เอ้ยเอามาด้วยครับนะ เอา มาขอลุ้นบ้างขอลุ้นหน่อยเถอะ ขอลุ้นหน่อยเถอะ ขอลุ้นหน่อยโอ้โหใจร้ายชิบหาย โคตรใจร้ายเลยอ่ะ เออ เอามาอีกเอา ต่อเนื่องครับ มา ต่อเนื่องไปเอาลุยอีก ลุยอีกโอ้โห โอ้โหไม่ไหวนะเนี่ยอย่างนี้นะครับนะมา โอ้โหสู้กับมันเอามา เอา ไปดิเอาต่อเนื่อง คือ เอายังไง ยังไงโอ้โหไม่ให้ว่ะ มากดเองว่าเออมา วายอย่างนี้ วายอย่างนี้ วายอย่างนี้เออ มา เออไปดิ ไปดิ ไปดิ มาขออีกโบะหน่อย ขออีกโบะเออวายเออเย็ดเค คือจังหวะเสี่ยงไม่ได้นะมาได้จังหวะแบบนี้นะครับน้องๆครับนะมาได้จังหวะแบบนี้ โอ้โหไปต่อหรือพอแค่นี้ดีครับ อ่ะพอแค่นี้ดีกว่าครับน้องครับนะโอ้โหก็ถือว่ากำไรแล้วนะครับนะ กำไรแล้วนะฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจพี่เสพด้วยนะฮะเออเล่นอย่างมีสติแล้วจะมีสตังค์นะครับเล่นได้ให้รีบถอนนะครับน้องๆอ่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับน้องๆ